ครับ สวัสดีครับ เราวันนี้เรามาเจอกับบอสกันดั้ม วันนี้เราเสนอกันดั้มชื่อว่า exia repair ii เป็นรุ่น hg หรือ High Grade ครับ เออ นี่คือตัวของ หนึ่งต่อ หนึ่งสี่สี่ อ่า อันนี้ไม่ใช่ของบันไดนะครับ นี่เป็นของโมจีนครับ ผมไม่ชอบซื้อของแพงครับ อ่า ของโมจีนนะครับ ของโมจีน อ่า สักครู่ครับ อ่า ดูต่อเลยครับ อ่า นี่ครับ ข้างๆกล่องครับ ข้างๆกล่อง อ่า ข้างกล่องครับ หันครับ หันครับ อ่า สวยงดงามครับผม อ่า สวยมาก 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 อ่า สวยเลย สวย อ่ะ สวยเลย อืม ถูกต้อง ถูกต้อง อ่ะ มาดูกันต่อเลยนะครับ อ่ะ เราจะแกะกล่องออกมานะครับ รุ่นไฮเกรดซะด้วยตัวนี้ อ่า ตัวนี้ผมต่อเสร็จแล้วนะครับ อ่า เรามาดูครับ ฉบับนี้ครับ นี่หน้าปกเหมือนกันเลยครับ หน้าปกกับหน้าของตัวต่อคู่มือนะครับ คู่มือ อ่า สองตัวนี้หน้าเหมือนกันเลยครับ อ่า กล้องจับครับ กล้อง กล้องจับ เหมือนกันเลย อ่า สองตัวนี้หน้าตาเหมือนกันเลยครับ หน้าตาจะเหมือนกันครับ อ่า ไอ้นี่ อ่า เปิดดูเลยครับ อ่า นี่ครับ นี่คือคัมภีร์ไบเบิล ถ้าคุณทำหายคุณจะร้องไห้ทันที เพราะว่ามันไม่มีอะไรต่อครับ อ่า หายคือจบ จบอย่างเดียวครับ ในประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่นคุณสามารถซื้อมาใหม่ได้ แต่ถ้าไปประเทศไทยคือคุณต้องซื้อใหม่ทั้งกล่องเลยครับ อ่า ดูครับ นี่มีฉากให้ดูนะครับ ฉาก ฉากตอนสู้กับโอกันดั้มที่รีบองอัลมะขี่นะครับ เออ ไม่รู้มันจะขี่ทำไมครับ มันขี่รีบอนดีเหมือนเดิมก็น่าจะดีแล้ว ไม่ก็หนีไปแล้วครับ เพราะรีบอนตอนนั้นกำลังพังอยู่ ตัวตอนนี้โดน exia repair ii ทิมแทงโอกันดั้มจนทะลุเลยครับ อ่า นี่ครับ ดูมัน ดูเขาโพสท่าครับ ให้ดูเลยครับ อ่า ให้ดูครับ ครับ นี่เตาปฏิกรณ์ครับ มีปิดกับเปิดครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับอีกที อ่า มีสีด้านล่างด้วยนะครับ อ่า สี สี เปิดออกมาครับ อ่า ตัวนี้มีอยู่ห้าแผงนะครับ มีอยู่ห้าแผง เอ่อ ถ้าคุณทำแผงหนึ่งก็หายเหมือนกัน แต่ถ้าคุณอยู่ญี่ปุ่น คุณสามารถซื้อใหม่ได้เลย สมมติทำแผง A หาย คุณสามารถจองและซื้อใหม่ได้เลยในแผง A แต่ถ้าคุณอยู่ในประเทศไทย คุณจบทันทีครับ เอ่อ จบแล้วก็ไม่ใช่ธรรมดาครับ ร้องไห้ครับ ซื้อกล่องใหม่ อ่า ดูครับ อ่า ในการประกอบนะครับ อ่า ประกอบตัวก่อนครับ แล้วก็ลงมาเรื่อยๆเป็นประกอบหัวนะครับ ส่วนหัว ส่วนตัว ส่วนปืนครับ ส่วนดาบ อ่า ครับ อ่ะ ต่อไปเรามาดูแผงกันดั้มกันดีกว่า แต่นี่ผมต่อเสร็จแล้วนี่ ชิ้นส่วนพวกนี้จะเป็นพวกสำรองครับ เป็นพวกสำรอง เป็นพวกสำรองครับ เอ่อ คือต่อเสร็จแล้วเวลาสมมติคุณทำหายคุณก็มาต่อใหม่ก็ได้ เอาเป็นพวกใช้ฉุกเฉินนะครับ นี่สติกเกอร์น้ำครับ สติกเกอร์น้ำ คุณต้องเอาไปจุ่มน้ำ แล้วให้เอาทินเนอร์มาสำลีมาสำลี อ่ะ ไม่ต้องง่ายๆครับ จุ่มเสร็จแล้วแปะเลยก็ได้ครับ ง่ายๆสั้นๆ อ่ะ ดูต่อไป ครับ เรามาดูตัวกันเลยดีกว่านะครับ รอสักครู่ รอสักครู่ อ่า รอสักครู่ แม่ ปิดกล่องกันครับ ให้ดูครับ กล่อง อ่า กันดั้มมาแล้ว exia repair ii ครับ กล้องจับครับ กล้อง อ่า ลองเลื่อนลองด้านล่างหน่อยครับ กล้อง อ่า สวยมากครับกล้อง อ่า ดูครับอ่า นะครับ นี่ฮะ จี เอ็ม ได้แบบเปิดนะครับ แบบเปิด เปิดก็จะมีสีดำๆนี้โผล่ขึ้นมาครับ ท่อดำๆนี้โผล่ขึ้นมาครับ จี เอ็ม ได้หรือ จี เอ็ม Driver นะครับ เป็นคนไทยเขาชอบเรียกว่าพลังเตาพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ อ่า นี่โล่กันกระสุนครับ โล่กันพวกเลเซอร์กระสุนนะครับ ใช้ แล้วนี่ดาบ แต่ดาบนี้ผมใช้สีโปสเตอร์ทา มานานแล้วครับ เลยมันลอกครับ เออ ลอกแล้วก็ไม่มีชิ้นดีเลยครับ ลอก อ่า เห็นไหมครับเพราะผมไม่ชอบซื้อของแพงๆครับ ภาษีกันดั้มแพงเกิน ไม่อยากซื้อ ตัวนี้มีลักษณะพิเศษก็คือ คุณดูที่ดาบนะครับ ดาบของมันจะเป็นของเจียม มันจะเป็นของพลังของพลังของ Double Laser ไงคือของ Double Laser เป็น twin drive ครับของ Double Laser ดาบของมันคือแตกเกาะว่าเป็น exia นะครับ ดาบของ Double Laser นะ โชว์ดาบนะครับ พี exia ครับ โชว์ดาบนะครับ อ่า สามารถเลื่อนต่อได้ครับ ถ้าดาบของ exia ธรรมดา มันจะเป็นสีดำแบบสีเทาๆครับ ด้านๆล้วนล้วนเลยครับ แต่นี่จะเป็นสีเขียวๆอ่า ดูมันแสงนีออนเลยครับ อ่า แขนหลุดแป๊บนึงครับ แขนหลุดครับ แขนหลุดเนี่ย โมจีเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าของบันไดมันจะดีกว่านี้หน่อย แต่นี่ก็ดีแล้วครับ อ่า หลุดหมดเลย เราไม่ต้องใส่เกราะก็ได้ครับ อ่า ดูอย่างนี้ครับ นี่เหมือนจริงมากกว่า อ่า อาวุธแรกคือเกราะนะครับ เกราะนี้ว่ากันกระสุนกันเลเซอร์นะครับ ภาค exia ภาค ภาคหนึ่งก็มีนะครับ มามีดูครับ ไม่เชื่อไปเปิดดูนะครับ ทดสอบการจิ้มนะครับ โอ้โห เหมือนหนัง สาม ดี เลยครับ จิ้มด้านหน้า เอาจิ้มครับ จิ้ม จิ้มครับ จิ้ม จิ้ม เอาชึกกะ ชึกกะ เอาเหือ เหือ เอาเหือ อ่ะ อันต่อไป แต่โพสท่าเท่ๆกัน ก็จะถึงกันต่อไป อาวุธต่อไปนะครับ ลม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  อาวุธต่อไป เป็น อ่า เป็น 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 ที่เป็นดาบนะครับ ดาบนี้ ดาบครับดาบ ดาบครับดาบ ดาบ ฟันได้เลยครับอาทิช ดาบครับดาบ ดาบครับ ต่อไปครับเป็นมีดครับมีด มีดนี้เขาเอาไว้เฉาะหัวพวกกันดั้มตัวร้ายไม่ก็ฟันนะครับ แทงสำหรับที่เซสนะเขาใช้ครับ เออใช่ คนขับคนนี้คนขับ exia ตัวนี้ชื่อว่าเซสนะเอฟเซเอีย ครับ อ่า อยู่ในกลุ่ม Celestial Being นะครับ อ่า นี่ครับ เอาไว้ปักหัวตัวร้ายครับ อ๋อ ปัก C Headshot เลยครับ อ่า ไม่ใช่ พี บี ครับ อ่า ต่อไป จี เอ็ม Driver หรือว่า จี เอ็ม Drive หรือว่าเตาพลังงานแสงอาทิตย์แบบปิดครับ ยังไม่ใช้ครับ ถ้าแบบใช้จะเป็นอย่างนี้ครับ เทียบดูกันแล้วกันครับ ใช้กับไม่ใช้ เทียบดูครับ ว่าเจ๋งขนาดไหน อ่า เทียบดูเสร็จแล้วใช่ไหมครับ อ่า ครับ อาวุธมันมีแค่นี้แหละครับ อ่า ครับ วันนี้เราขอจบเพียงแค่นี้แหละครับ สัปดาห์ต่อไปผมจะมา review ตัวใหม่กับ Boss กันดั้ม สวัสดีครับ เออ